พอดีประกอบฮอใหม่นะครับฮอใหม่ขึ้นมาลำหนึ่ง ลองบินมา 3-4 วันแล้วนะครับ ปรากฏว่า หลังจากเซต มุม pitch ใบสองข้างเท่ากันหมดแล้วนะครับ ลองบินดูปรากฏว่ามีอาการเสียง เบส ไม่คมนะครับ ใน บางมุมของ pitch ใบที่เปิดเนี่ย คือมันเสียงเหมือนกระพือ มันจะไม่คมมากนะครับ ซึ่งอาการนี้ก็คืออาการเบสไม่ balance นะครับสองข้าง ซึ่งวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาถอดดูนะครับ ลองชั่งดูว่า ข้างไหนหนักกว่าข้างไหนนะครับ ข้างไหนเบานะครับ ซึ่งการชั่ง balance เบสเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ขั้นตอนนะครับ ก็คือ static กับ dynamic นะครับ ซึ่ง static กับ dynamic นี่ ขั้นตอนจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชมกันนะครับ การ balance เบสมันมี 2 ขั้นตอนนะครับ คือการ balance หาค่า static ของใบนะครับ หาค่า static ก็คือหา center น้ำหนัก center ของใบนะครับ ซ้ายขวาเนี่ย เราชั่งแล้วก็ให้มัน balance อยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วเราก็ mark ปากกา mark ไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เอาสองใบมาทาบกันดูนะครับ ว่า center มันตรงกันไหมหรือเยื้องกันมากน้อยแค่ไหน ถ้าเยื้องเกินประมาณ 1 เซนเนี่ยเราต้องถ่วงปลายใบนะครับ ถ่วงปลายใบ อันที่เยื้องออกไปเนี่ย ให้มันขยับเข้ามาใกล้เคียงนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ใกล้เคียงกันไม่เกิน 1 เซนเนี่ย ก็ไม่ต้องถ่วงปลายใบนะครับ ก็ขึ้นเครื่องชั่ง balance ได้เลย เราก็จะไปชั่ง balance แบบ dynamic อีกทีหนึ่งนะครับ การชั่งแบบ dynamic นี่ก็คือใช้ตัวตั้ง balance นะครับ ชั่ง balance ใบนะครับ ก็คือตัวอย่างนี้นะครับ ในการชั่งโดยใส่ใบเข้าไปซ้ายขวาแล้วก็ชั่งน้ำหนักดูนะครับ เมื่อขึ้นเครื่องชั่งแล้วนะครับ สมมุติว่า ใบ ด้านซ้ายนี่มันหนักนะครับ มันหนักกว่าด้านขวามันก็จะเอียงลงนะครับ ดังนั้นวิธีการ balance นี่ก็คือ เราใช้เทปนะครับ ใช้เทป มาแปะ ฝั่งที่เบานะครับ เพื่อให้มัน balance เข้ามาตรงกึ่งกลางนะครับ ก็เอาแปะตรงจุดที่เราชั่งแบบ static นะครับ ที่เราขีด mark เอาไว้นะครับ แปะจนกว่าน้ำหนัก balance จะเท่ากันนะครับ ซึ่ง ผมจะใช้อลูมิเนียมฟอยล์นะครับ อลูมิเนียมฟอยล์ซึ่งมีน้ำหนัก ค่อนข้างดีกว่าใช้ พวกเทปนะครับ แล้วก็มีความเหนียวคงทนกว่านะครับ เราก็แปะแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะครับ จนกระทั่ง ใบสองข้างเนี่ย balance เท่ากันนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ถือเป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นการทำเขาเรียกขั้นตอนเป็นขั้นตอน dynamic นะครับ ก็คือชั่ง balance สองข้างให้เท่ากันนะครับ ในเวลาบินเนี่ยก็เสียงจะคมขึ้นนะครับ เสียงจะคมขึ้น ก็ขั้นตอนการ balance สรุปก็มีอยู่ 2 ขั้นตอนนะครับ ก็คือหา ค่า static center ของใบนะครับ พอได้ center ของใบที่เราขีด mark ไว้แล้วเนี่ย เราขึ้นเครื่องชั่ง balance นะครับ ถ้าด้านไหนหนักเราก็ไปถ่วงด้านที่เบานะครับ ตรงจุด static center นะครับ พอได้แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เราจะได้จุด balance พอดีของใบสองข้างแล้วนะครับ ครับขอให้สนุกในการบินฮอนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับฮอเนี่ย หลังจากที่เรา balance blade อะไรเรียบร้อย แล้วก็ใส่ blade เข้าที่ตัวลำนะครับ ให้ทำ mark เอาไว้นะครับ ทำ mark เอาไว้ที่ใบกับ grip blade นะครับ grip blade กับใบเนี่ย เพื่ออนาคตเวลาเราถอด service นะครับ ถอด service ต้องถอดใบออก หรือต้องรื้อชุด head ออกอะไรเงี้ย เวลาใส่ใบกลับเนี่ยจะได้ใส่ใบตรงกับ grip blade ด้านที่เรา mark เอาไว้นะครับ จะทำให้ค่ามันจะไม่เพี้ยนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็น trick เล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ เอามาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ